สวัสดีครับผม SPG Super Gamer
ไอ้สัตว์จะเห็นกู
วันนี้ผมไม่ได้มา วันนี้รีวิวขอป่วยนะครับผมเลยมาแคสเกมแทน
ปวดม่อง แคทเกมมันไม่ใช่ตัวจริงมันเป็นตัวปลอมหลอกลวง
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้คัดไม่ได้คัดเกมหรอก เล่นเกมโชว์หน่อย
เพราะผมเล่นยูกิอยู่ชูก้ายูกิมิสเตอร์ยูกิ
แม่งบ้ายูกิตอนเนี้ย ผม BMX บอยแบนเลยมาเล่นแทนให้
30 30 30
ตอนนี้เราได้เริ่มแต่เป็นตัวสีแดงๆนะครับ
ข้าขอโจมตีเจ้า
เรากำลังจะบุกไอ้ผม สีชมพู
พูดเสียงดังนะเว้ย
โอ้ย เหี้ยไปวิ่งมาคนไหนเลย
แล้วก็เปิดเสียงเกมหน่อย เปิดเสียงเกมด้วย
โอ้ระเบิดกูโคตรแรงเลยนะ
ไอ้สัตว์โก้เปิดเสียงเกมด้วยบอกให้เปิดเสียงเกมด้วย
เอาเปิดก็ได้สัตว์เดี๋ยวมันวางระเบิดกู โอ้ยเพลงมัน
แล้วเปิดเสียงดังไปหน่อยเดี๋ยวเสียงใน
เอาไปเอาระเบิด เอา
อะไร
ได้ คุย ก็โทษทีครับ
มาคุณใต้ล่าง
ด่า SPG มัน กวนบาทาผมครับผมเลยต้องด่ามันไป เชี่ยผีบ้า เฮ้ยผมขาว แตกเลยเฮีย โทษครับชอบติด
เกม
เย้ชนะ
รีวิวให้ดูเลยเนี่ย
FPG เข้ามาอะไรเนี่ย
ไอเด็กของเราไป
มันเลยเท่าแก่
รีวิวการ์ด 4,000 ของโยหายไปไหน
เฮียโฆษณาหัวกูไอ้
การ์ด4,000ของโยหายไปไหน
โชว์เลยโชว์หญิง เร็วๆหญิงมองอยู่
4,000ของโยอะ ไปไหน
เรามาเริ่มเกมใหม่ ผมเป็นผู้สมัครอยู่ผมเลยต้องเล่นทดลอง เครื่องของ FPG เขาไม่ค่อยดีครับ
ไอ้สัส
<laughs> เล่นเก่งวะล่ะ
โอ้นับไปหน่อยกี่ใบเนี่ย
ไม่แล้ว4,000 4,000 เลย
ไม่พี่อยู่เนี่ย
นี่อยู่นี่ละ
ไอ้อะไรเนี่ยพี่เก็บ
จัดการได้หนึ่งตัว
ไม่หน่อยเท่าไหร่
อ้าวเฮียอ๋อ
มิสเตอร์ชูก้ายูกิ
จัดการได้อีกหนึ่งตัว
นิ้วอย่าบังกล้องดีดอก
ไม่ได้ดอก
เฮ้ย SPG เขาเป็นตุ๊ดนะครับได้ยินเสียงเขาเมื่อกี้ป่ะ
ใช่
อุ้ยตบหัวกูอีกไอ้สัส
ตาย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 
เอ้ย เฮ้ย
ตายแล้ว
ตายดิ เหี้ยดูหน้าอาเบะน่ะ
rematch rematch rematch
ไหน
เมียก็เห็นหน้ากู rematch นี่ไอ้ควายเออ รอบนี้มิสเตอร์ BMX จะเริ่มใหม่
What the fuck
เราจะชนะกับเขาได้ไหมนิ้วอย่าบังดินี่บังกล้องอีกแล้ว
ตัด กูไม่มอง
เอ๊ะจะตี
กูไม่ได้บอก เขาบอกอะไรอยากให้เห็นหน้า
หนึ่ง
เด็ดเค เล่นควยเอ้า
ตาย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 
สอง สามสี่
ไม่ตายเว้ยโอ้ยกูวิ่งไว
เจ็ดแปด
มิสเตอร์เฮโลวิ่งไวเฮ้ย
โอ้
10 11
วิ่งด้วย
อ้า
13
อุ้ยหลบทันหลบทัน
16 17
อันนี้อะไรวะเนี่ยเอ้า
มิสเตอร์เฮโล
8 19 20
วิ่งดิวิ่งเอวิ่งดิเอวิ่ง
โอ้ย
ร้อยหายพิษก่อนพิษมึงจะอยู่ตรงนั้นไหม
อะไรมันติดแล้วระเบิดสองลูกอ่ะ
เป็นผีเลย
มึงไปไหน มึง
42ใบเกิน
ไปไหน
เอาไปเกิน
ไปไหน เอ้าเหี้ยระเบิดตัวเองตาย โทษครับโทษครับ พูดไม่พอออกไป หลายคำแล้วเนี่ย
แม่
รู้สึก
อันขวาขวาบน เดี๋ยวจบคลิปแล้ว
จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
พูดด้วยความดีงามก่อน พูดให้กล้องเราเห็นก่อนพูดให้กล้องเห็น
ก็เห็นเล่นต่อ
มา นี่คือเด็กชายปีโป้นามสกุลโคตรหำใหญ่
นี่คอยเป็นตากล้องให้เย็ดเลย
และ ได้มีความรักกับได้มีความรักกับเด็กแก้ม